ฮัลโหลสวัสดีครับ หลังจากที่ ผมหายไปนานเนี่ย แล้วก็
ตัวบ่าย
กลับมานะ
นะ
ตัว Raccoon Channel
ไปสี่เหรอ
วันนี้เราจะมาอัด ตอนนี้มาลองอัดนี่เรามาดูสดก็ซ้อมเหมือนกัน
เซฟให้เดี๋ยวเซฟให้รอเข้าไปก่อน
ทันแน่
ได้
เราขึ้นไปดู อันนู้นซะหน่อย นะ
มาเล่นของเราไป ขึ้นห้องคือเราไม่มีคิว
ครับ
อ่อนที่หายแต่
แลนชนแล้วแลนชนแล้ว
ก่อน
ไปตึกตักตึกตักเลยนะ
อ๋อคิวไอ้แดงปะแดงกัน
ได้ มัน
ครับ
ไบเบส
ครับ
มี
ทั้งฝูง
เลย
เขากลับกันมาหมดแล้วบ้านเขา
วิ่ง
ด้านล่างกลับมาเรา
เอา เรากลับแล้วไปดูคิวเรา
เสาชมพูไปข้างบน
เฮ้ยพี่อาร์ตเดี๋ยว
อุ้ยมาถึงก็ มันเลย มีการชนแลนแล้ว แลนชนกันนะครับแลนชนกันแล้ว ขึ้นมาไม่ได้ครับขึ้นมาตอนนี้อาจจะตายครับ Yes ครับชนกันแล้วอุ้ย โอเคครับ ความปลอดภัยต้องหลบในมุมก่อน เอาแล้ว มีการแลนชน นะครับ ครับแลนชนกันแล้วมีช่องว่างนิดหน่อย ปึ๊บเอาโดน ตกกลับบ้านถ้างั้น คิว2เข้าแล้ว คิวอย่าลืมเก่า2ชนะไปแล้วนะครับกำลังไล่หวด โอ้โหไม่ทันแข็ง เอาแล้วครับเหลือคิวอย่าลืมเก่า1คือคิวเดียวนะ มาแล้วครับตอนนี้รอบ 2ราวทู
ขยับมา ขยับมา
ของสองคนเข้ามาหากัน
รอดูระวังมัน
แลนจะชนแล้วแลนจะชนแล้ว ชนแล้วแลนชนแล้วนะครับ
รอดูมอง
ไหนยังยืนตั้งยืนนะครับ ตอนนี้แลนชนแล้ว
ไหนมันหลวมระวังระวังนะเห็นปะ
ไกลเข้าใกล้ไม่ได้
เก็บตัวหน้าตัวดิเก็บตัวหน้าดูมองระวังมองระวังมองไอ้บีมา
เอาแล้วครับ
มาแล้ว
บีมา
เอาครับติดเคิร์ดกันใหญ่เลยครับเปิดเอฟเฟกต์
เออ ขณะยะลาชนอ่ะ
แลนขาดครับแลนขาด โดนกัดนะครับ
เราชนแข็งว่ะ
เก่าสองโดนกัดนะครับ
ดึงละดึงละดึงโซนละไอ้บีไอ้บีไอ้บี บี
นี่ครับ ตอนนี้แลนแยกครับมีการถอยกลับนะครับมีการเข้าไปล้วงครับ
ตรงเขาถอยกลับพี่
พี่อาร์ตว่าพี่อาร์ตเกาะใคร เกาะแตก
ไอ้เหี้ยตอนนี้มองมันยังไม่ตายใช่ไหมเล็งไว้เล็งไว้เล็งดูไว้
พี่ต่อยอุ้ยสวย
เอาแล้วเอาแล้ว
สวยสวย
ครับมีการ
ไหนไหนไหนเอาไหน
โป๊กโป๊กเอาแล้วครับ
มันโถมนะไหนโถมไหนโถมในดงเห็นป่ะรอยมัดแตงอ่ะรอยมัดแตงอ่ะ
เก่าหนึ่งอัดแล้วครับ ยังไงยังไง
ตอนมองต่อย
ตอนนี้เก่าหนึ่งครับบุก
จะได้แบบ
ตามเปิดชนแล้วเปิดชน ปั๊บ
ไอ้เหี้ยให้โดนต่อยไอ้สัตว์
เอาแล้ว มองเสมอเข้าไปเก็บครับมองเสมอเข้าไปเก็บ
ก็แพ้ทางตอนนี้
เอาแล้วเอาแล้ว
คือตอนนี้มันเมื่อกี้มันเล่นแผน
จังหวะนี้
มันเอาไนท์มาโบ
ปั๊บปั๊บปั๊บตอนนี้ นะครับเก๋าหนึ่ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรโทษโทษเมื่อกี้โดนต่อย
ลุย ลุยยาวครับตอนนี้
ดีไม่ทันไหลด้วยแหละไหลไปเมื่อกี้
ยังเหลือวิอยู่นะครับ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
โอเคเหลือวิเล็กน้อย ตอนนี้เสกที่
กูเป้ถอดเสื้อมันจะอยู่ไม่ได้
สองหายนะครับ
เฮ้ยทำไมมองก็ยังเหลือเหรอ
นี่ครับเหลือมอง
อะไรนะคะป๊อป
อยู่ตัวหนึ่งนะครับ
ถ้าไม่ถอดเสื้อมันฮิวไม่ได้ครับ
ปั๊บไปแล้วนะครับ
ถ้าเป็นอีวิวมันฮิวไม่ได้
หมอกเสมอป่ะนะพี่
มองก็เหลือกี่คน
เหลือมองเขาอยู่แถวหลังพี่
อ๋อโอเค
เหลือมองครับ มองสองไปแล้วครับ
โอเคค่ะ
ตอนนี้เก๋าหนึ่งกวาดเรียบนะครับสกอร์ไป1เท่านะครับ ที่ดู เก๋า หนึ่งเป็นระเบียบแล้ว
ตอนนี้ยะลาดี
เฮ้ยเก๋าสองเป็นระเบียบแล้วโอ้โห
ยะลาปล่อยยะลาไปก่อนก็ได้เพราะยะลาเป็นตัวมัน
ยาลาเข้าไปสดแล้ว
ยืนค้ำอ่ะ จะมีตัว damage AC หนึ่งแล้วเดี๋ยวกูไปดู
เดี๋ยวนี้ออกมา
AC ก่อน
นะ ดูเก่าสองเป็นระเบียบนะเ ก๋าหนึ่งโอ้โหอะไรนี่
AC damage หนึ่ง
เป็นก้อนขี้อยู่เลย
ก็ ซาลอน
มึงพุ่งใต้แต่กูมึงระบาดเลย
เอานะเอานะมันเอาแล้วนะ
เอาครับมา
จัดขบวนเป็นแถวตรงนะครับเก๋าสอง
มาเข้าแลนมา โอเค
ส่วนไปดูฝั่งเก๋าหนึ่งเก๋าหนึ่งก็มาเหมือนกัน
ค่อยๆขยับไปขยับแลนไปเรื่อย
ตี มาแล้วจังหวะนี้แลนมาห่างกันอยู่3ช่อง4ช่อง
เห็นนะเห็นแล้วนะ
แล้วจะจูบกันแล้ว
ติดดาบอ่ะ
เบนออกมาหน่อยเบน
แลนชนแล้วครับแลนชนแลนชนปุ๊บปิดเอฟเฟกต์ดู ตัดเป็นขบวนแถวตรงนะครับไนท์4มีเลาะนะครับชิปฟอนเลาะมาทางกำแพงนะครับ
เราเล่นหลุมบ้างไหม
เนียนนะครับเนียน
แลนมันได้ไหม
คิดแล้วคิดแล้ว
ปั๊บปั๊บตอนนี้
ไปไหนโถมไหนโถมไหนโถมเลยเข้าไปคนละหมัดคนละหมัดคนละหมัด
ปุ๊บ เอาแล้วครับ
คนละหมัด
เข้าไปแล้วครับตอนนี้
โถมเลย ลดแรงแล้วลงต่อยก่อนเลย
ครับเปิดเอฟเฟกต์ตอนนี้แลนลบนะครับแลนโดนลบแล้วนะครับตอนนี้
ต่อยได้ป่ะต่อยได้ป่ะต่อยทันแล้วเองผมเข้าแค่สองทีโดนต่อยก่อน
วิถอยมาครับถอยมาถอยมาถอยมาตรงนี้
ตอนนี้
ลงล่างก่อนครับลงล่างก่อนลงล่างก่อนลงล่าง
วิถอยครับวิถอย
ลงก่อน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 ครับ
ครับ คิว2ถอยนะครับ คิว2ถอยนะครับเหลือไนท์โคตรเกิร์ลอยู่1 คนนะครับ
วีหน้าเลยครับวี หน้าไปเรื่อย
จะโดนเก็บหรือเปล่าจะโดนเก็บหรือเปล่า
เห็นนี่ยัง
อุ้ย
ไอ้เตะเขาต่อยเตะเขาหน่อยต่อยเตะเขาหน่อย
อย่ามาต่อยกรรมการ
โอเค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 
ตอนนี้
วิ
2ถอยนะครับ
มาขวาครับวิ่งมาขวาครับวิ่งมาขวาครับทีละคนเก็บทีละคน
ส่วนเก๋า 1 เข้านะครับ ตอนนี้ ไม่มีการเปิดแลนกันเลยนะครับ
วิ่งมาเว้ยขวา
อัดกันนัว
วิ่ง
กันนัว
ใต้ตีนตัวเองวิ่งใต้ตีนตัวเอง
ไปแล้วครับ แฮมเมอร์ฟอร์นะครับตาเชิม
โอเคโอเคเดินหน้าเลยครับหน้าเลยครับ
เข้าลุยนะครับตาเชิม
ตามมากี่
มีไนท์ ปึ๊บเอาโดนเก็บไปแล้วนะครับโดนเก็บไปแล้ว
ตัวนี้ยืนต่อย ลุมโบวิเขาลุมโบวิเขาเลยครับ
ครับโอ้โห
มองรอนะครับเดี๋ยว
วิ เติมนี้กูเก๋าโอ้โหยืนแทงเป็นกระสอบทรายนะ สงสัยมีแผนใหม่ใช้วิเป็นกระสอบทรายนะฮะเนี่ย ปั๊บปั๊บ เก็บโดนเก็บคืน หลับ ครับตอนนี้ ตู้เข้าตู้นะครับเข้าตู้ จะได้ว่าเป็นโลกนี่มันจะเดินง่ายมาก ตอนนี้ครับลุงเก็บโคตรเกิร์ลนะโคตรเกิร์ลนะครับ ไนท์2โอเค เหลือกับพีทตัวหนึ่งนะฮะ
พอนับจิตได้แค่นี้เหรอ
เหลือ2ตัวแล้วเหลือ2ตัว รอบ3เริ่มแล้ว เสาหนึ่งบุกยาวเสาหนึ่งบุกยาวมา โอ้ เสาสองก็ โดนดันเก็บเรียบเลยเนี่ย โอ้ยเข้าไปอยู่กลางดงเอาแล้ว สู้ไม่ถอยสู้ไม่ถอยเสาสอง เข้าไปแล้วเอาโซนเชิร์ตแก้แล้วเด็กยังไงยืนงง2รอบ3รอบเฟสซิ่งแลน ไม่มีการดิสเปลนะ แลนหายครับแลนหายตอนนี้ โอ้เหลือตัวสุดท้ายไนท์โคตรเกิร์ล ยังมีอยู่นะ พีท ยังไง พีทยังไง จบไปแล้วนะ สวยงามด้วยคิวเก่า1ชนะเก่า2 3-1นะจ๊ะ